ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่เรียกกันว่าสถานีรถไฟหัวลำโพง วันนี้เราจะมา พามาดูบรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะเพราะว่าได้ข่าวว่าตอนนี้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้สถานีรถไฟแห่งนี้เขาก็จะ ปิดแล้วนะครับปิดไม่ปิดยังไงก็แล้วแต่ ตามที่เขาจะกำหนด อันนี้เราก็จะมาดูกันว่าบรรยากาศตอนนี้ช่วงนี้ช่วงโควิด ที่สถานีแห่งนี้เป็นยังไงบ้าง ด้านหน้าตอนนี้เขาปิดเลยนะครับ ปิดล้อมรั้วไว้เลย ที่เข้าไม่ได้เพราะอาจจะเป็นช่วงของโควิดด้วย นะส่วนพิพิธภัณฑ์รถไฟตรงนี้ ที่มีห้องแสดงอะไรต่างๆตรงนี้ก็เลยเข้าไม่ได้นะเพราะว่าเขากั้นรั้วไว้ เราก็เดินผ่านด้านข้างไปพอจะให้ไปเข้าด้านข้าง บรรยากาศวันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ดูเงียบเหงาหน่อย ล้อมรั้วกั้นไว้หมดเลย อาจจะเป็นช่วงโควิดอย่างที่ว่า ก็เลยปิด แล้วก็ ทุกวันนี้ปกติเดี๋ยวนี้ที่นี่เขาห้ามนอนค้างคืนละ ช่วงนี้ก็เหมือนการซ้อม ปิดสถานีเลยเพราะว่า พวกร้านพวกอาคารต่างๆเขาก็เริ่มปิดแล้วมีธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเขาก็ เหมือนจะปิดผมไปดูสิประกาศเขาเขียนว่าอะไร เราปิดทำการตั้งแต่1 ตุลาที่ผ่านมาแสดงว่าไม่มีแล้ว ทุกอย่างมันก็เริ่มเงียบเหงานะครับร้านเลื่อนก็ ดูเท่าที่เห็น ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลิกไปละไม่มีอะไรข้างในเลย โล่ง นี่เราจะผ่านช่องทาง ซึ่งมีการตรวจวัดอุณหภูมิ ร้านขนมตรงนี้ปิดกิจการไปแล้ว สถานีก็โล่งๆเงียบเหงา เหลือที่นั่งไม่เยอะร้านกาแฟก็เหลืออยู่แค่ร้านกาแฟข้างบนสองร้าน ร้านแมคแคนนอนกับร้าน คาเฟ่เมซอน ทุกอย่างก็เงียบๆอันนี้ก็ปิด ไม่ขายแล้วนะดูตรงนี้ แต่ว่ามีตู้อัตโนมัติอยู่ เดี๋ยวเราจะไปหยอดตู้อัตโนมัติกัน ห้องน้ำใช้บริการได้นะครับ อันนี้ไม่เก็บตังค์ฟรี ชอบใจตู้สองตู้เนี่ยไอ้ตู้ข้างหน้าเนี่ย ซึ่งเป็นตู้เสื้อยืด เพราะเวลาเราไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรเราไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็ มาหยอดตู้อย่างนี้ เอาไปใช้ได้ แล้วก็มีตู้ หยอดแบบนี้นะ อันนี้เขาก็ให้กำหนดว่าเราจะไปสถานีไหน เดี๋ยวเราจะไปลงรังสิต มีเที่ยวขบวนสองขบวนนี้ครับ มีขบวน30